โรงเรียนบ้านทุ่งค่าย เสนอ ห้องเรียนออนไลน์ ชั้นอนุบาลปีที่ 3 โดยคุณครูนงนุช ช่วยเรือง สวัสดีค่ะ เด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ คิดถึงกันบ้างหรือเปล่า วันนี้เรามาเจอกันนะคะ ในหน่วยเรื่องข้าวนะคะลูก วันนี้คุณครูมีเพลงสนุกๆ มาให้เด็กๆ ได้เคลื่อนไหวร่างกายกันนะคะ เด็กๆ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาเคลื่อนไหวร่างกายกันเลยค่ะ
กบเอ๋ยทำไมจึงร้อง กบเอ๋ยทำไมจึงร้อง ที่กบมันร้องก็เพราะว่าท้องมันปวด ท้องเอ๋ยทำไมจึงปวด ท้องเอ๋ยทำไมจึงปวด ที่ท้องมันปวดก็เพราะว่ากินข้าวดิบ ข้าวเอ๋ยทำไมจึงดิบ ข้าวเอ๋ยทำไมจึงดิบ ที่ข้าวมันดิบก็เพราะว่าไฟมันดับ ไฟเอ๋ยทำไมจึงดับ ไฟเอ๋ยทำไมจึงดับ ที่ไฟมันดับก็เพราะว่าฟืนมันเปียก ฟืนเอ๋ยทำไมจึงเปียก ฟืนเอ๋ยทำไมจึงเปียก ที่ฟืนมันเปียกก็เพราะว่าฝนมันตก ฝนเอ๋ยทำไมจึงตก ฝนเอ๋ยทำไมจึงตก ที่ฝนมันตกก็เพราะว่ากบมันร้อง กบเอ๋ยทำไมจึงร้อง กบเอ๋ยทำไมจึงร้อง ที่กบมันร้องก็เพราะว่าท้องมันปวด ท้องเอ๋ยทำไมจึงปวด ท้องเอ๋ยทำไมจึงปวด ที่ท้องมันปวดก็เพราะว่ากินข้าวดิบ ข้าวเอ๋ยทำไมจึงดิบ ข้าวเอ๋ยทำไมจึงดิบ ที่ข้าวมันดิบก็เพราะว่าไฟมันดับ ไฟเอ๋ยทำไมจึงดับ ไฟเอ๋ยทำไมจึงดับ ที่ไฟมันดับก็เพราะว่าฟืนมันเปียก ฟืนเอ๋ยทำไมจึงเปียก ฟืนเอ๋ยทำไมจึงเปียก ที่ฟืนมันเปียกก็เพราะว่าฝนมันตก ฝนเอ๋ยทำไมจึงตก ฝนเอ๋ยทำไมจึงตก ที่ฝนมันตกก็เพราะว่ากบมันร้อง
สาระที่ควรรู้ ในหน่วยข้าวนะคะ มีอะไรกันบ้างเด็กๆมาดูกันนะคะ ว่าเราจะเรียนอะไรกันบ้างใน 5 วันนี้นะคะ วันที่ 1 ค่ะ เราจะเรียนเรื่องข้าวชนิดต่างๆนะคะ วันที่ 2 เรื่องขั้นตอนของการทำนา วันที่ 3 เรื่องประเพณีที่เกี่ยวกับข้าว วันที่ 4 ค่ะ เรื่องประโยชน์และอาหารที่ทำมาจากข้าว วันที่ 5 เรื่องการทำขนมบัวลอยนะคะ เด็กๆ เรามาเรียนรู้กันเลยนะคะ วันที่ 1 นะคะ ชนิดของข้าวค่ะลูก เด็กๆรู้จักข้าวอะไรกันบ้างคะ วันนี้คุณครูมีข้าวชนิดต่างๆมาให้เด็กๆได้รู้จักนะคะ ก็คือมีข้าวเปลือกนะคะลูก ข้าวสาร แล้วก็ข้าวสวย แล้วก็ข้าวเหนียวนะคะ เด็กๆรู้จักกันบ้างไหมคะ นะคะ แล้วก็มีชื่อของข้าวชนิดต่างๆด้วยนะคะ ที่เรียกไม่เหมือนกันค่ะ วันที่ 2 นะคะ เราจะเรียนเรื่องการขั้นตอนการทำนาค่ะลูก เรามาดูกันนะคะ อันดับแรกก็คือ เราจะต้องไถนาให้ดินมันร่วนก่อนนะคะ เราไถนาด้วยอะไรคะ ไถนาด้วยรถไถใช่ไหมคะ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าควายเหล็กนะคะ หรือในสมัยก่อนเนี่ยเขาจะใช้ควายลูกนะคะ ควายก็จะตัวคล้ายๆวัวนะคะ แต่ตัวมันจะสีเทาๆนะลูก เอามาคาด เทียบกับคาดนะคะ ผูกเข้าแล้วก็ไถพรวนดินนะคะ เสร็จแล้วชาวนาก็จะนำข้าวเปลือกนะคะ ที่แช่น้ำแล้วเนี่ยไปหว่าน ในดินนะคะ เพื่อให้ต้นกล้าต้นข้าวเล็กๆเนี่ยงอกขึ้นมา แล้วก็จะถอนต้นกล้านี้นะคะ ไปปักดำในนา อันนี้เราเรียกว่านาการดำนานะคะ หรืออีกแบบก็คือเราไถเสร็จเราก็หว่านเมล็ดข้าวลงไปในนาเลย เราเรียกว่านาหว่านนะลูกนะ เมื่อถึงเวลาข้าวออกรวงแล้วก็สุกเป็นสีทอง ชาวนาก็จะมาเก็บข้าวกันนะคะ การเก็บข้าว ก็อาจจะใช้รถเกี่ยวข้าวก็ได้นะคะ ในปัจจุบันหรือจะใช้เคียวเกี่ยวข้าวก็ได้นะคะ หรือจะใช้แกละนะคะ บ้านเราเรียกว่าแกละนะคะ เป็นใบมีดที่สอดเข้าไปในนิ้ว ระหว่างนิ้วกลางกับนิ้วนางแล้วก็เก็บนะคะ เราจะมัดเป็นเรียงนะคะ ข้าวเป็นรวงเอารวงข้าวมารวมกัน มัดเป็นเรียงนะลูกนะ เสร็จแล้วเราก็จะได้ขั้นตอนการทำนา เมื่อเก็บเสร็จเราก็จะเอาไปตาก แล้วก็นวดนะคะ เวลาเราจะกินเราก็เอาข้าวเปลือกนี้ไปลงสี แล้วก็ ให้ลงสีเนี่ยจัดการเป็นไงคะ จัดการทำไงลูก จัดการสีข้าวให้เรานะคะ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยภาคกลางจะทำนาเยอะ แต่ภาคใต้เราจะไม่ค่อยทำนากันนะคะ บ้านเราจะใช้วิธีการทำสวนใช่ไหมคะ อาชีพทำสวนเยอะกว่านะลูกนะ ค่ะ เราก็เรียนรู้แล้วนะคะ เรื่องการขั้นตอนการทำนา เราพอมาวันที่ 3 ค่ะลูก ในวันที่ 3 เราจะเรียนเกี่ยวกับประเพณีเกี่ยวข้าวนะคะ เกี่ยวกับข้าว ประเพณีที่เราเห็นนะคะ ก็จะมี ประเพณีการทำขวัญข้าวลูก การทำขวัญข้าวนะคะ แล้วก็การ ช่วยกัน เราเรียกว่าลงแขกทำนานะคะ ทำนากันหลายๆคนนะคะ เจ้าของนาก็จะทำพิธี จะไปเชิญชาวบ้านมานะคะ เราเรียกว่าการลงแขก หรือจะทำพิธี จรดพระนางคันแรกนาขวัญ ซึ่งตรงกับวันพืชมงคลนะคะ พืชมงคล เราจะเห็นว่า จะมี พระโค มาไถนา แล้วก็เขาหว่านเมล็ดพันธุ์ แล้วดูว่า พระโค กินอะไร ก็จะทำนายบ้านเมืองนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ เป็นประเพณีที่เราเห็นชัดเจนที่สุดนะคะ หรือจะ บายสีขวัญข้าวนะคะ เราจะนิมนต์พระมาสวดนะคะ เมื่อเราเก็บเกี่ยวทำนาเสร็จนะคะ อันนี้ก็เป็นประเพณีแถวภาคกลางนะคะลูกนะคะ ในวันที่ 3 เราก็เรียนเรื่องประเพณีเกี่ยวกับข้าวกันนะคะ ต่อมาในวันที่ 4 ค่ะ เราก็มาเรียนรู้ประโยชน์ของ ข้าวกันนะคะ ข้าว จัดอยู่ใน คาร์โบไฮเดรตนะคะลูก อยู่ในหมู่ที่ เกี่ยวกับคาร์โบไฮเดรตนะคะ ให้ พลังงานกับร่างกายนะคะ ทำให้ร่างกายแข็งแรง ถ้าเราไม่รับประทานข้าว เราไม่กินข้าว ก็จะทำให้เราไม่มีเรี่ยวแรงนะคะ ที่จะเล่น จะวิ่ง จะเดิน จะเรียนหนังสือ เราก็ไม่มีเรี่ยวแรง สมองก็อ่อนล้า เพราะฉะนั้นประโยชน์ของข้าวก็คือทำให้ร่างกายแข็งแรง มีความพร้อมในการทำกิจกรรมต่างๆนะคะ ทีนี้อาหารที่ทำมาจากข้าว เด็กๆรู้จักอาหารอะไรกันบ้างคะ อาหารที่คุณครูนำมาให้ดูก็คือซูชิใช่ไหมคะ ก็คือทำมาจากข้าวญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ แล้วก็ มีหน้าต่างๆ เส้นบะหมี่ค่ะ ก็ทำมาจากแป้งนะคะ แป้งที่ทำมาจากข้าวนั่นเองนะคะ ขนมจีนนะคะ ขนมจีนก็ทำมาจากแป้งข้าวเจ้าเหมือนกันนะคะ ขนมที่เรานำมากินเช่น ขนม นางเล็ดนะลูกที่มาโรยเอาไปทอดเป็นข้าวเหนียวทำเป็นแผ่นกลมๆแล้วก็ทอด แล้วก็ ราดด้วยน้ำตาลนะคะ ข้างหน้ามันหวานหวานอร่อยอร่อย หรือเราจะเห็นข้าวต้มมัดใช่ไหมคะทำมาจากข้าวเหนียวเหมือนกันนะคะ หรือขนมลอดช่องเขียว เราก็ทำมาจาก แป้งเหมือนกันนะคะทำมาจากข้าวเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นขนมบ้าขนมรู เราจะเห็นว่าทำจากแป้งข้าวเหนียว แป้งข้าวเจ้า แป้งทุกชนิดก็คือทำมาจากข้าวนะคะ ยกเว้นจำพวกแป้งข้าวโพด แป้งมันสำปะหลังก็จะทำมาจากพืชเฉพาะส่วนนะคะ ในวันที่ 5 นะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้การทำขนมบัวลอยค่ะ เด็กๆเคยทานกันไหมคะ ขนมบัวลอยก็ทำมาจากแป้งอะไรนะ สงสัยหรือเปล่าคะ แล้วทำไมบัวลอยถึงมีสีด้วยล่ะ สีของบัวลอยเด็กๆรู้ไหมคะว่าเขาทำจากอะไร เรามาเรียนรู้กันเลยค่ะ
วันนี้นะครับใหม่มีเมนูมานำเสนอครับเมนูนี้นะครับเป็นขนมไทยนะครับชนิดหนึ่งเรียกว่าบัวลอยสามสีครับ สำหรับบัวลอยสามสีนี้เป็นสูตรประยุกต์นะครับจากบัวลอยปกตินะครับของในหนังสือเรื่องกับข้าวรัตนโกสินทร์นะครับของสายปัญญาสมาคมครับเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันเลยครับว่ามีอะไรบ้าง ครับสำหรับส่วนผสมของบัวลอยสามสีนะครับก็จะมีแป้งข้าวเหนียวขาวนะครับแป้งมันนะครับแล้วก็กะทิเนี่ยจะแบ่งเป็น2ส่วนนะครับคือกะทิสำหรับนวดแป้งแล้วก็กะทิสำหรับที่ผสมกับน้ำตาลปี๊บนะครับเพื่อทำเป็นตัวของน้ำบัวลอยนะครับมีเกลือป่นครับแล้วก็จะมีสีทั้งหมด3สีนะครับมีสีเขียวสีส้มสีม่วง ซึ่งเราสามารถนะครับแทนสีเหล่านี้ด้วยวัตถุดิบธรรมชาติก็ได้ถ้าเราหาไม่ได้นะครับสำหรับอัตราส่วนผสมนะครับสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ foodtravel.tv ครับ ครับสำหรับขั้นตอนแรกนะครับของการทำขนมบัวลอยสามสีนะครับคือว่าเราต้องนำแป้งข้าวเหนียวแห้งนะครับมา ใส่ในอ่างผสมนะครับตามด้วย แป้งมันนะครับ คราวนี้เวลาเราส่วนผสมเราจะนวดเนี่ยนะครับเราจะนวดด้วยน้ำกะทิสดนะครับซึ่งเราก็ค่อยๆใส่นะครับ เดี๋ยวใหม่นะครับขอเวลานวดนะครับตัวแป้งบัวลอยสักครู่นะครับเดี๋ยวมาพบกับวิธีการทำ ขนมบัวลอยสามสีต่อไปครับ ครับสำหรับนี่คือแป้งบัวลอยนะครับที่ใหม่ได้นวดเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะทำการแบ่งแป้งนะครับให้ได้ประมาณ3ก้อนนะครับเพื่อที่นำแป้งเนี่ยไปผสมสีที่เราได้เตรียมไว้นะครับ นี่นะครับเราเตรียมโบมา ตอนนี้ใหม่ก็จะใช้สีม่วงก่อนนะครับซึ่งสีม่วงเนี่ยถ้าจริงๆแล้ว ถ้าเราหาแบบธรรมชาติไม่ได้นะครับก็คือว่าเราก็สามารถใช้สีสังเคราะห์ได้นะครับ เราใส่พอ ประมาณนะครับ แล้วก็นวดนะครับนวดเช่นเดิม ครับเดี๋ยวใหม่ขอตัวนะครับไปนวดแป้งแต่ละสีก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาพบกับขั้นตอนต่อไปก่อนทำบัวลอยสามสีครับ ครับสำหรับตอนนี้นะครับใหม่ก็ไปปั้นนะครับแป้งบัวลอยมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะประกอบด้วยสีม่วงนะครับสีส้มแล้วก็สีเขียวครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการปั้นเม็ดบัวลอยนะครับ ครับสำหรับอย่างที่บอกไปตอนข้างต้นนะครับถ้าสมมติว่า เราไม่มีน้ำนะครับที่สามารถเป็นสีในการใช้ปั้นแป้งบัวลอยเนี่ย เราก็สามารถใช้สีสังเคราะห์ได้อย่างเช่นสีม่วงเนี่ยถ้าสมมติว่า เราไม่มีสีสังเคราะห์ใช่ไหมครับสามารถใช้ ดอกอัญชันได้สีส้มใช้แครอทแทนได้สีเขียวใช้ใบเตยแทนได้นะครับเป็นต้นนะครับเดี๋ยวมานะครับขอตัวปั้นแป้งบัวลอยก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปของการทำบัวลอยสามสีครับ ครับสำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือการนำแป้งบัวลอยที่เราปั้นไว้นะครับมาลวกนะครับเช่นตอนนี้นะครับไม่มีสีม่วงนะครับมีสีส้มนะครับแล้วก็ สีเขียวนะครับเดี๋ยวเราจะทำการลวกแป้งบัวลอยนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยบัวลอยเนี่ยเวลาเราลวกเนี่ยนะครับสามารถลวกได้2แบบคือลวกในน้ำเชื่อมก็ได้หรือลวกกับน้ำเปล่าก็ได้นะครับแต่นี้หมายเลือกวิธีคือลวกกับน้ำเปล่านะครับนี้เวลาเราลวกเสร็จแล้วเนี่ย เมื่อรู้ว่าเม็ดแป้งสุกเนี่ยเม็ดแป้งก็จะลอยขึ้นมานะครับให้เรานะครับตักเม็ดบัวลอยเนี่ยนะครับใส่ ในน้ำเย็นนะครับเพื่อช็อกมันนะครับตอนนี้คือเรารอเม็ด แป้งบัวลอยสุกนะครับซึ่งสีมันก็จะเข้มขึ้นมานะครับ สำหรับบัวลอยสูตรนี้นะครับก็อย่างที่ใหม่บอกก็คือมันเป็นสูตรที่ประยุกต์นะครับ ระหว่าง ที่ใหม่อ่านหนังสือของกับข้าว รัตนโกสินทร์นะครับซึ่งเป็นของสายปัญญาสมาคมนะครับแล้วก็มาประยุกต์ให้เข้ากับยุคสมัยใหม่นะครับโดยที่ใหม่ก็ปรับสูตรนิดหน่อย ตอนนี้นะครับแป้งบัวลอยนะครับก็เริ่มลอยขึ้นมาแล้วนะครับเราก็เริ่มช้อนได้เลยนะครับแล้วก็ช็อกน้ำเย็นนะครับ เนี่ยครับ ครับเดี๋ยวใหม่ขอตัวนะครับไปลวกแป้งบัวลอยให้หมดก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมาพบกับขั้นตอนการทำบัวลอยสามสีต่อไปครับ ครับเดี๋ยวพบขั้นตอนต่อไปนะครับของการทำบัวลอยสามสีที่ขาดไม่ได้เลยคือการทำน้ำกะทิราดนะครับนี้ในสูตรนี้เนี่ยที่ใหม่ได้วางไว้นะครับในการทำน้ำกะทิราดเนี่ยคือเราตั้งกระทะทองนะครับเปิดไฟ พอร้อนนะครับให้ใส่กะทิลงไปนะครับ พอใส่กะทิลงไปเสร็จเนี่ยให้ใช้ไฟอ่อนนะครับแล้วก็ตามด้วย น้ำตาลปี๊บนะครับ นี้เราคนส่วนผสมทุกอย่างจนละลายนะครับ อย่างที่บอกคือโดยปกติแล้วเนี่ย สูตรของน้ำกะทิเนี่ยจะมีอยู่หลายแบบด้วยกันนะครับเช่นคือการใช้กะทิล้วนๆมาราดบนหน้าขนมบัวลอยหรือการนำน้ำตาลปี๊บมาผสมกับ น้ำกะทินะครับเพื่อที่จะได้เป็น ตัวของ น้ำราดขนมบัวลอยนะครับเดี๋ยวต่อไปนะครับก็มาพบขั้นเดี๋ยวต่อไปนะครับมาพบกับขั้นตอน ของการทำ ขนมบัวลอยสามสีต่อนะครับโดยการที่เราจะนำน้ำกะทินะครับไปราดตกแต่งบนขนมบัวลอยครับ ครับสำหรับตอนนี้นะครับน้ำกะทิสดของเรานะครับที่สำหรับราดบัวลอยก็ได้ที่นะครับขั้นตอนสุดท้ายคือให้เราใส่เกลือป่นนะครับแล้วก็คนให้ละลายสักพักนะครับอย่างที่บอกคือเมื่อน้ำกะทิได้ที่แล้วเนี่ยเราไม่ควรเปิดไฟค้างหรือทิ้งไว้เพราะว่าจะทำให้กะทิแตกมันนะครับซึ่งไม่น่ารับประทานแล้วการที่กะทิแตกมันเนี่ยเหมาะสำหรับการที่เราทำแกงหรือว่าอาหารไทยอะไรอย่างนี้ต่างๆเท่านั้นนะครับเดี๋ยวต่อไปนะครับใหม่ก็จะไปจัดจานเสิร์ฟนะครับ ครับสำหรับตอนนี้นะครับก็มาอยู่ในช่วงของการตกแต่งบัวลอยสามสีนะครับอย่างที่ใหม่บอกคือตอนนี้เราจะมีสีทั้งหมดมีสีเขียวสีม่วงและก็สีส้มนะครับแล้วเราจัดตกแต่งเนี่ยให้เราตักเฉพาะเม็ดบัวลอยนะครับแยกเป็นมุมสีไปนะครับ ซึ่งถ้าเราแยกมุมสีเนี่ยโอกาสการรับประทานหรือว่า หน้าตาของขนมเนี่ยจะสวยกว่า ปกตินะครับ ตอนนี้สีม่วงใหม่วางไปแล้วนะครับแล้วก็มาเป็นสีส้มนะครับ บัวลอยสามสีอันนี้ของใหม่นะครับเราก็จะ ราดน้ำกะทิไปเลยนะครับ เพื่อให้น้ำกะทิเนี่ยดูดซึมเข้ากับตัวแป้งนะครับ ตอนนี้นะครับก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับ ก็เหลือแค่การราด น้ำกะทิสดอย่างเดียวนะครับ นี่ครับวิธีการราดน้ำกะทิสดเนี่ยก็คือว่าให้เราคน กะทินะครับที่เราทำไว้ สักเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ตักน้ำกะทิราดนะครับ เห็นไหมครับว่าการทำบัวลอยสามสีนะครับ
จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการเรียนรู้ในหน่วยข้าวของสัปดาห์นี้นะคะลูกก็จะได้เรียนรู้ชนิดของข้าวนะคะขั้นตอนการทำนาก็ทำกันอย่างไรนะคะ แล้วก็ ประเพณีเกี่ยวกับข้าวนะคะว่ามีอะไรประเพณีอะไรบ้าง ประโยชน์นะคะแล้วก็อาหารที่ทำจากข้าวนั่นเองนะคะสุดท้ายก็คือการทำขนมบัวลอยค่ะคุณครูขอให้เด็กๆเรียนรู้อย่างมีความสุขนะคะสำหรับหน่วยข้าวคุณครูก็จบเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะลูก